บ้านบ่อไฟไหม้ ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลพวา อำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรี เป็นชุมชนที่อยู่ห่างไกลจากตัวอำเภอแก่งหางแมวประมาณ 35 กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองจังหวัดจันทบุรีประมาณ 100 กิโลเมตร มีลักษณะพื้นที่เป็นที่ราบสูง สลับกับเนินเขา มีทรัพยากรธรรมชาติด้านป่าไม้และสัตว์ป่า มีคลองและแหล่งน้ำสำคัญ เหมาะแก่การเพาะปลูก ทำการเกษตร มีครัวเรือน 278 ครัวเรือน จำนวนประชากรที่อาศัยอยู่จริง 664 คน แยกเป็นชาย 318 คน หญิง 346 คน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เช่น สวนยางพารา และสวนผลไม้บางส่วน ความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรป่าไม้และป่าชุมชน ชุมชนบ้านบ่อไฟไหม้ มีแหล่งทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มีความอุดมสมบูรณ์ นั่นก็คือ ป่าชุมชนบ้านบ่อไฟไหม้ ซึ่งเป็นแหล่งทรัพยากรที่สำคัญ ประกอบไปด้วยพันธุ์ไม้ป่านานาชนิด เช่น ไม้ตะเคียน ไม้พยุง มะค่า ยางนา รวมไปถึงสมุนไพรพื้นถิ่นและสัตว์ป่า คนในชุมชนจึงสามารถอยู่ร่วมกับป่าได้ ช่วยกันรักษาไม่ให้เกิดการบุกรุกเพิ่ม เพื่อเป็นการอนุรักษ์พืชสมุนไพร และเป็นแหล่งเรียนรู้ศึกษาธรรมชาติ จึงได้มีการนำสมุนไพรพื้นถิ่นภายในป่าชุมชน มาแปรรูปทำยารักษาโรค เป็นการส่งเสริมรายได้ให้กับชุมชน เช่น ลูกสำรอง ผักหวานป่า ฝาง และพืชสมุนไพรต่างๆ จึงได้มีการจดทะเบียนเป็นป่าชุมชนบ้านบ่อไฟไหม้ กับกรมป่าไม้ในปีพุทธศักราช 2550 เป็นจำนวน 246 ไร่ ประเภทป่า เป็นป่าดิบแล้งเขาหินปูนผสมป่าเบญจพรรณ ตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าขุนซ่อง ลักษณะภูมิประเทศ เป็นที่ราบสลับเขาหินปูน เป็นเขาสูง การแบ่งพื้นที่อนุรักษ์และการใช้ประโยชน์จากป่าแบ่งเป็น 3 ส่วน 1. บริเวณป่าอนุรักษ์ถาวร 70% ของพื้นที่ โดยมีเนื้อที่ 172.2 ไร่ 2. บริเวณพื้นที่ปลูกป่าทดแทนและพื้นที่การเรียนรู้ประโยชน์จากป่า 20% ของพื้นที่ โดยมีเนื้อที่ 49.2 ไร่ 3. บริเวณพื้นที่สร้างความมั่นคงทางอาหารจากป่าชุมชน 10% โดยมีเนื้อที่ 24.6 ไร่ ป่าชุมชนมีขนาดพื้นที่เหมาะสมสำหรับการรักษาสมดุลทางธรรมชาติและการดำรงชีพของชุมชน โดยมีคณะกรรมการป่าชุมชนร่วมกันดูแลป่า ได้มีการจัดตั้งกฎ กติกา เป็นลายลักษณ์อักษร ที่เป็นปัจจุบันสามารถบังคับใช้ในการรักษาทรัพยากรธรรมชาติ และมีการบริหารจัดการป่าชุมชนในด้านต่างๆ การมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการป่าชุมชน ชุมชนมีส่วนร่วมในการเสนอแนวคิด และระดมความคิด จัดทำ มีแผนการบริหารจัดการป่าชุมชน กำหนดกฎ ระเบียบ ของป่าชุมชนได้อย่างชัดเจน เช่น คณะกรรมการป่าชุมชนร่วมประชุมกำหนดข้อระเบียบ ข้อบังคับ การจัดการบริหารป่าชุมชน และแผนการจัดการป่าชุมชน 5 ด้าน พร้อมด้วยการจัดตั้งคณะกรรมการป่าชุมชนทั้งหมด 20 คน มีการประชุมร่วมกันทุกวันที่ 5 ของทุกเดือน เพื่อเสนอแนวคิดและปัญหาอุปสรรคต่างๆ เช่น กิจกรรมปลูกป่า กิจกรรมฟื้นฟูสภาพป่า กิจกรรมสร้างฝายชะลอน้ำ กิจกรรมร่วมพัฒนาป่า เช่น ทำแนวกันไฟ แนวเขตป่าชุมชน และแผ้วถางวัชพืช ชุมชนมีการร่วมกลุ่มเชื่อมร้อยเครือข่ายป่าชุมชนในระดับหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ จนเกิดเป็นเครือข่ายป่าชุมชนระดับจังหวัดอย่างต่อเนื่อง เช่น กิจกรรมการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับเด็กและเยาวชน และกลุ่มเครือข่ายระดับต่างๆ หมู่บ้าน ตำบล อำเภอ จังหวัด และเครือข่ายป่าชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ฝ่ายปกครอง และกรมป่าไม้ คุณสมบัติของผู้นำป่าชุมชน นายบรรทม สมแสน ประธานป่าชุมชน โดยมีคุณสมบัติการบริหารจัดการป่าชุมชน มีคุณธรรม จริยธรรม โดยใช้ความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการป่าชุมชนร่วมกับภาคีเครือข่าย โดยได้รับความร่วมมือจากภาคประชาชน เยาวชน และชาวบ้าน เป็นต้น เพราะมีการส่งเสริมให้สมาชิกและชาวบ้านมีส่วนร่วมในกิจกรรมด้านอนุรักษ์และปลูกป่าเพิ่มเติมดูแลรักษาป่าให้เกิดความยั่งยืน และมีการใช้ประโยชน์จากชุมชน เช่น ต้นไม้พันธุ์ไม้พืชสมุนไพรและอาหาร เพื่อสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ ลดรายจ่ายให้กับสมาชิก สามารถนำพาเครือข่ายภาคีป่าชุมชนมาร่วมกิจกรรมได้พร้อมทั้งส่งเสริมและสนับสนุนให้สมาชิกมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆได้ดีเยี่ยม มีการอนุรักษ์ และมีการใช้ประโยชน์ โดยคำนึงถึงคุณค่าของทรัพยากรให้คงความอุดมสมบูรณ์อย่างยั่งยืน ชุมชนมีการส่งเสริมการพัฒนาป่าชุมชน โดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์ นวัตกรรม การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ในพื้นที่ป่าชุมชน และเทคโนโลยีที่เหมาะสม มาใช้ให้เกิดประโยชน์ และน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการดูแลรักษาป่าชุมชนเพื่อให้เกิดความยั่งยืน
เป็นแสนแล้วเนี่ยหลายแสนแล้วเนี่ยตัวเนี้ยเฉพาะแถวเนี้ย มันอยู่
แต่ไม่ต้องถามตัวเงินอยู่ไหมนะ
20 กว่าปีแล้วเนี่ยจะทำยังไงให้มันอยู่กับเราเนี่ยก็ดูมันอยู่แต่เราก็ตัดใช้เรื่อยนี่ปีนี้ตัดแถวนู้นไป ก็ตัดไปเรื่อยๆ แล้วก่อนนู้นตัดแถวนู้น ตัดไปตัดแถวเล็กๆไปเรื่อยๆตัดไปทำ ยาต้มโคคานนี่อันนี้เถาโคคาน มันมีทุกบ้านที่ว่าแต่คนไม่รู้จักประโยชน์มัน ก็เลยไม่ได้ใช้ถึงก็ต้อง ครับผมผล ประธานป่าชุมชนบ้านบ่อไฟไหม้เนาะจะมาคุยเรื่อง ต้นพระเจ้าห้าพระองค์เนาะว่ามันใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง เพราะว่า คนส่วนมากจะไม่เคยรู้แต่เป็นรูปพระเจ้ารูปพระห้าองค์เนาะเนี่ยมัน มีเหมือนพระห้าองค์อยู่ในเม็ดมันเนี่ยเม็ดอ่อนลูกอ่อนอะเอามาแกงส้มเอาเป็นมาแกงส้มกินได้เป็นผัก แล้วก็ เม็ดในอย่างเงี้ย มาผลกับน้ำมะนาวพวกตะขาบกัดแมงป่องต่อยเนี่ยเอามาผลแปะ รู้ว่ามันยังไงเพราะว่าพอแปะปั๊บ มันหายปวดผมว่ามันใช้ได้แล้วเม็ดมันเนี่ยสรรพคุณเนาะแต่ว่าคนส่วนมากจะไปเป็นของที่ระลึก เป็นของขลังของอะไรเขาเนี่ยของที่เขานิยมแต่เรา ดูสรรพคุณว่าเอามาใช้รักษาพวกแมลงสัตว์กัดต่อยได้คือผลกระน้ำมะนาวมาแปะมันหายปวดเนี่ยพอใช้ได้แล้วผมว่า
อันนี้ก็เป็นจุดสำคัญนะเป็นจุดไฮไลท์ของป่าชุมชนแห่งนี้ นะครับเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่จะขึ้นไปเยี่ยมชมบนยอดเขา ซึ่งยอดเขาเราขึ้นไปแล้วเนี่ย จะมีธง ขนาดใหญ่ นะครับ
ชุมชนสามารถเป็นต้นแบบ และมีการปลูกฝังจิตสำนึกให้แก่เยาวชนรุ่นต่อๆไป ร่วมกันดูแลรักษาป่าชุมชน ชุมชนมีการส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานและรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชน มีการสำรวจเพื่อส่งเสริมโครงการคาร์บอนเครดิตในป่าชุมชน สนับสนุนโดยกองทุนสิ่งแวดล้อม สำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ป่าชุมชนบ้านบ่อไฟไหม้ ได้มีการรณรงค์เกี่ยวกับการลดภาวะโลกร้อน ร่วมกับมูลนิธิอีทฟอรั่ม ในการทำปุ๋ยหมักจากใบไม้แห้ง มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อลดการเผาไหม้ ลดปัญหามลพิษ ซึ่งป่าชุมชนได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานท้องถิ่นในพื้นที่ ให้ความรู้เกี่ยวกับการคัดแยกขยะ การทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนให้กับชุมชน และปลูกฝังจิตสำนึกให้กับเยาวชนในหมู่บ้าน ให้รู้จักการคัดแยกขยะ การทำปุ๋ยหมักจากใบไม้แห้งของครัวเรือนในชุมชน ทำให้เกิดภาคีเครือข่ายในการร่วมมือกัน อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้คงอยู่อย่างยั่งยืนต่อไป จากรุ่นสู่รุ่น
ในนามคณะกรรมการป่าชุมชน และชาวบ้านบ้านบ่อไฟไหม้ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ท่านรัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10 พระราชทานศาสตร์ต่างๆ ให้พวกเราได้เดินรอยตาม ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง และพวกเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะสืบสานรักษาต่อยอดในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมตามแนวทางศาสตร์พระราชา เพื่อให้ลูกหลานรุ่นหลังได้สืบสานต่อไป